โอเค เจอเด็กตู้เหรอ easy บอกเลย ต้นเกมอะ
数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルス MMO の理不尽さなんだ。
อุ้ย XQ ด้วยว่ะโอ้โห เพิ่งเห็น
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ช่างมัน
もっと大事なものがある。
ตายก็ตายดิ เบส โอ้ ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย โอ้กอด
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
อ้าวกิลเดอร์อยู่นู่นนี่หว่า สวยดิ
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอ้ โอ้ยตู้ ไม่แปลกหรอก easy นะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เดี๋ยวฟันให้ยับเลย เดี๋ยวฟันเอาตัวขาดแล้วดิ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスMMO の理不尽さなんだ。
เด็กต้าไปนะ ตาย นั่นแหละ
この世界での強さは単なる
เด็กตู้ยังไม่ตายเหรอ ต้องตายแล้วแหละจริงๆ
過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
แมนตีก็ตายดิ
このゲームは遊びじゃないんだ。
มาดอกน่าจะมาล่างแล้วเนี่ย นายเตรียมค่าละ
スターバーストレイジスパイク。
ไม่น่ากิลเดอร์ต้นเกมทำอะไรไม่ได้
誰かの幻に逆らう。一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ไม่ทันหรอกโอ้อันติฟรีงั้นเหรอ สวยดิ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
สีเดียวอันติฟรีนะ น่าสู้ได้ละ
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
นาที17
もっとだ。
ไปกลางหน่อย
スターバーストストリーム。この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ให้กิลเดอร์ต้นเกมนะ
そんなものよりもっと大事なものが。これはスターバーストストリーム。
ขอแล้วกันโอ้ล่างแตกอ่ะไม่ทัน คิดว่าแกจะได้วาร์ปอย่างสงบสงบอย่างนั้นเหรอ ข้าบอกเลยว่าแกตายแน่ ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่แกคิดว่าแกตามฆ่าฉันทันแล้วก็ตามมาฆ่าฉันเลยสิ เอาดิ นี่ไม่ทันว่ะ ว้ายไม่ตายว่ะ ตอนปิด3ก็ยังรอดนะครับน้องๆ
スターバーストストリーム。誰かを見殺しにするくらいなら
ดูก็รู้ว่าเก่งขนาดไหนอะโอ้โห
死んだ方がずっとマシだ。
ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวตายไม่ใช่หรอก ที่ตายนี่ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามฆ่านะทีมตัวเองนี่แหละจะฆ่าเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย
数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル
มุกผ่านมุกไม่ผ่านมุกไม่ผ่าน
なんだ。
ยาก ขอตอดมาหน่อย เฮ้ยรีบออกไปเกิน ก็มันอติเลยว่าแล้ว โอ้ไม่รอดแล้ว รีบออกไปเกินนะ น่าจะรอดักในพุ่มอีกสักพักนึงก่อน สวย ล้างสวยล้างสวย ตัวมันช้าเนี่ยแบบนี้ก็สวยดิ นั่นแหละ ตัวแม่ลำไปดิ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
เกมนี้น่าจะได้ลงนะถ้าให้เดา
大事なものがある。レイジスパイク。この世界での強さは
ถ้าคลิปนี้อยู่ใน YouTube ก็แปลว่าคลิปนี้ผมลงนะโอเค
そんなものよりもっと大事なものがある。
สกิลไม่ติด เอาเวน สวยดิ เจอแม่ไปดิ เจอแม่ไปดิ ฆ่ามาเร็วแม่
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
Clear minions in Slayer Lane.
スタート。
Kratos has been defeated.
君は
โอ้
何があろうと返してみせる。あの世界、
โอเค ไม่น่าเลย รีบไปหน่อย ไม่เชื่อมันจะไม่อันติอะเนี่ย ปกติมันต้องอันติแล้ว แต่ถือว่าใจเย็นมากเลยนะคนนี้ ไม่รอด เฮ้ย ว่าจะรอดละ มาหรอกตามทันวะ ไม่
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
โอ้โห
もっと大事なものがある。
น่าจะได้หมดเลยนะ โอเค ถ้าแม่ตายก็อาจจะพลาดและถอยเลยก็ถอยเลย นั่นไง
このゲームは遊びじゃないんだ。
เกือบแล้ว ตามมาเยอะอยู่ น่าจะมีตัวโล่มากันนะ นั่นไง <laughs> Come on อ๋อ อะไรเนี่ย อยากทดสอบความอึดเฉยๆโตโร่ทำไมต้องหนีอ่ะ เอาสวยปูฟรีดิ จู่ให้สู้เหรอ ไม่หรอตัวนี้มันแรง โอ้มันเกินครึ่งหลอดเลยติ๊กไม่ได้เหรอ โอเค
Ultimate is not ready. Ultimate is ready.
น่าจะทันนะ
誰かを見殺しにするくらいなら。
ขอสักตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้ โอ้ แม่ลำยับเลยเกมนี้ แต่ตัวช้าๆทั้งนั้นเลย ได้บนนะเนี่ย คลิปกลางยังไม่เข้าเนี่ย มาบนเลยมาบนเลย โอ้ไม่ทันกิลเดอร์เกิด ให้กิลเดอร์ตัวเดียวเกิดหมดเลยนี่ว่า
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
วาร์ปก่อนแล้วก็หนี เลดฟรี
もっと大事なものがある。これは。
โอ้ สวยดิ ตักค่าเหรอ ไม่ได้นะ มันมาหมดเลย ไม่
このゲームは遊びじゃないんだ。
มันโดดมานะ ไม่โดด แต่ตัวนี้กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลย ยังไงดี
数字が増えるだけで
ดักฆ่าคิวเดอร์แล้วกัน
それがレベルス MMO の理不尽さなんだ。
โอ้หาย หาย ดาวมีไว้แจก ฆ่าไปดิ ตัวแบกไม่อยู่เว้ย มันคงเซอร์ไพรส์อะเมื่อกี้แล้วเลยกด ulti ไม่ทัน เด็กต้าตัวเดียวนะ แต่ทำได้แค่ยื้อละ นี่ ulti มาแล้ว จับไป ไร้ผลดิ ulti ไร้ผล คีปหมดเหรอ คีปหมด ด้านล่าง
誰かを見殺し
เคลียร์บนที
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
โดนคิวเลอร์เทียวตายนะครับ ถ้าเลือดน้อยขนาดนี้เนี่ย ไม่ควรเสี่ยง ไม่ควรเสี่ยง
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ไปว่าไปไกลดีกว่า เอาไกลประมาณนี้เลยแล้วกัน
大事なものがある。
น่าจะปลอดภัยแล้ว โอเค มันไม่กล้าเสี่ยง กิลเดอร์ตัดเลือด เด็กตาตัดเลือด
何があろうと返してみせる。
ตรงนั้นออกอึด
あの世界。
ล็อกชิลไม่ work ไม่ work ไม่มีมาหรอก อาจจะดักนะ โอเค มันอยู่นู่น วิแรงไปวะ ไม่เสี่ยง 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 ขอไปด้านล่างแล้วก็ warp เลยกัน
このゲームは遊びじゃない。
โอ้ตรงนู้นมันอะไรนะ เฮ้ย ถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อน ถอยก่อน
もっとだ。
อย่าเสีย skill เยอะนะ ถ้าจะสู้อะ เอาคิวเดอร์มานี่ โอเค โอ้โห โคตรแรงเลย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスMMO の理不尽さなんだ。
รอฆ่าคิวเดอร์ดีกว่า รอตัวลงนั่นแหละ คิวเดอร์อยู่ไหน อยู่นี่ ไม่ได้วะ เพื่อนปิดทัน
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
โอ้ มันเปิดอีก
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
สักตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่มีใครว่าเอ้ยเด็กต้ามาหรือเปล่าไม่ใช่ ไอตาฟาดไปเอง คิวเดอร์จะยิงกระสุนมาแถวนี้แหละ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่น่า คิดไปเองคิดไปเอง ตันเว็บกลางนะ ต่อไปก็ล่างเลย โอ้เว็บล่างคลิปยังเยอะเลย อ๋อมันตีดาร์กนี่ว่า ก็พลาดว่ะ
たかが数字が増えるだけで無茶な
ตัวมันตีดาร์กไวจังเลยเนี่ย ผิดคาดไปหน่อย
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。スターバース
ไหวไหมเนี่ย ยังไงดี นี่แล้วกัน
この世界での強さは
จังหวะนี้แหละ
単なる幻想に過ぎない。そんなもの
ป้อมแตกแน่นอนตรงนี้
もっと大事なもの。
อ๋อโอเคจะได้แบบนี้ใช่ไหม ตายไปดิ ตรวจมาไหม ตรวจมาดิมาลอกแน่จริงก็โดดมาดิ วาร์ปขนาดแล้วเนี่ย โอเค นั่นแหละอ๋อโอเค โอเคไม่มีใครออกทอยมาเลยนี่โอเคโอเค แปลว่าถ้าผมออกทอยมันจะ เปลี่ยนเป็นเจาะใหญ่นะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
สวย สวยโอ้โห
このゲームは遊びじゃないんだ。
มาหรอก มาหลอกจอกดาบแดงนะ ต้องระวังมันปาดด้วย ไงดี จูกไปดิ ซีซีเยอะไป โอ้โห เงินผมไม่พอไม่น่าพอ ซื้อทอยดีกว่า มันโดนอะไรเนี่ย อ๋อโอเคคิวเดอร์มันสตันนะเมื่อกี้ ซื้อของยืมมายังไงก็ไม่รอดอ่ะ ถ้าคิวเดอร์สตันแบบนั้นนะ มันหลอกแรงมาก จะแพ้เอาเนี่ย ทันไหมมาหลอกไม่มีอติวะน่าจะหนียากอยู่ โอเคแล้วเพื่อนช่วยอาจจะ โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาได้อยู่เหรอโอเค กิวเดอร์มันไม่เอาต่อนะ สวยจัด
この世界での強さは
เด็กต้าดาบคีต้องระวังด้วยเพราะว่าเด็กต้ามัน
単なる幻想に過ぎない。
คีแรงมากเลย skill 2มันเนี่ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
มันเตรียมเอา dark นะ ดูทรงแล้ว
もっとだ。
ฉะนั้นผมจะ
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ดักพุ่มนี้ นี่ไงมาเริ่มโซน
それが
dark กันแล้ว
の理不尽さなんだ。
ถ้ามาเปิดพุ่มผมก็สวยแค่นั้นแหละ โตโร่ออกลูกไฟเหรอ สวยดิ มันไม่เปิด map แต่ถ้าโตโร่มันออกลูกไฟเนี่ย โอเค มันเห็นแล้ว ผมดักมันตรงนี้นะ เผื่อจะ ช่วยอะไรได้ ว่าตรงนี้มันเห็น ถ้ามีคนตีดาวมันเห็นเลยเนี่ย หรือเปล่า
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ผมควรออกมาแหละ มันน่าจะรู้ว่าผมดักสักที่นึง
そんなものよりもっと大事なものがある。
มันไม่น่าจะว่าผมดักมังกร อาจจะดักแถวแถว dark แล้ว ไปตรงนี้ ถ้ามาผมก็ฆ่าแค่นั้นแหละ ไม่กลัวหรอก ผมฆ่าง่าย มันน่าจะอยู่แถวพุ่มบูอะ จริงๆ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันดักแถวพุ่มนั้น โอเค กิลเดอร์รอจังหวะเข้านะ แล้วก็เข้ามาเลย ยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยว เกิดป่ะเนี่ย เกิดแน่เลย ไม่ใช่ เอ้า ตายหมดอันนี้ สวยดิ จบได้เนี่ย ทันไหม ดูอะไรเกิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครเกิด ไม่มีใครเกิดทัน จบล่างได้เลย หรือกลางก็ได้ จังหวะนี้ ขายของทิ้ง ขายของทิ้ง
このゲームはそれじゃないんだ。
อันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็ นี่ โอเค <laughs> โอเค โอ้โห ผมทำโคตรน้อยในเกมนี้ ผมไม่ได้ดักฆ่า โอ้ แต่ละคน รอเลี้ยว เม็ดองุ่น แต้มมัน15หรอวะ โคตรเยอะเลย สุดจัดอะทีม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง The Glitch Object ให้ด้วยนะฮะ ส่วนคลิปอะไรจะเป็นคลิปต่อไปนั้น มาติดตามชมพร้อมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ